รวม 10 กลุ่มสาขาวิชาที่มีคนสมัครมากที่สุดในรอบ 3 มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แคท TCASter นะคะ มุมเดิมชุดเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีนะคะน้องๆทุกคน พี่แคท TCASter นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่แคทได้รวบรวมกลุ่มคณะที่มีคนยื่นสมัครมากที่สุดในรอบ 3 แต่ต้องบอกก่อนเนาะว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่อิงจาก TCAS 66 นะคะ ดังนั้นน้องๆคนไหนที่อยากรู้ว่าเอ้ยปีนี้มีอัปเดตหรือยังก็ลองไปเช็คดูอีกรอบได้เนาะ อันนี้ก็เอาเป็นข้อมูลที่เอาไว้เสริมในการที่จะแบบเลือกคณะหรือยื่นคณะต่างๆให้เราอีกทีนึงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่กลุ่มคณะที่1นะคะ คือฮอตฮิตเลย เดี๋ยวพี่แคทจะลองไล่ๆมาทีละกลุ่มคณะเนาะ ก็พี่ๆลองขึ้นข้อมูลตรงนี้ดูนะคะ กลุ่มคณะแรกนะคะ ก็เป็นกลุ่มคณะนิเทศศาสตร์ วารสาร อักษร ศิลปศาสตร์นะคะ มนุษยศาสตร์ค่ะ รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ สังคมวิทยา และสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นั่นเอง โดยกลุ่มนี้นะคะ ถือว่ามีคนยื่นสมัครเยอะมากๆนะทุกคน โดยจำนวนที่ยื่นสมัครนะคะ อยู่ที่ 265,714 คนเลยค่ะต่อไปนะคะ กลุ่มคณะที่2 อันนี้ก็จะมาในสายแบบวิทย์สุขภาพนิดนึงนะคะ ก็คือสหเวชศาสตร์นะคะ สาธารณสุขศาสตร์ค่ะ เทคนิคการแพทย์ พยาบาลศาสตร์ และวิทยาศาสตร์การกีฬานั่นเองค่ะทุกคน โดยจำนวนที่ยื่นรับสมัครในกลุ่มคณะนี้เนาะอยู่ที่ 156,408 คนค่ะ กลุ่มคณะที่3นะคะ ก็คือฮอตฮิตไม่แพ้กันอยู่ที่กลุ่มคณะบริหารธุรกิจพาณิชยศาสตร์นะคะ การบัญชีและเศรษฐศาสตร์ค่ะจำนวนคนยื่นการสมัครนะคะอยู่ที่ 155,980 ค่ะ ต่อไปไล่มาเลยเนาะกลุ่มคณะที่ 4 ก็เป็นกลุ่มคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะจำนวนการยื่นสมัครนะคะอยู่ที่ 94,907 คนค่ะ กลุ่มที่ 5 นะคะก็คือวิทยาศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติค่ะอยู่ที่ 67,520 ค่ะ กลุ่มที่ 6 นะคะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์พละศึกษานะคะ สุขศึกษาค่ะ กลุ่มคนที่ยื่นคณะนี้นะคะอยู่ที่ 64,613 คนค่ะ กลุ่มคณะที่ 7 เป็นกลุ่มคณะเภสัชศาสตร์นะคะ อยู่ที่ 38,336 คนค่ะ กลุ่มคณะที่ 8 นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ อยู่ที่ 28,693 คนค่ะ กลุ่มคณะที่ 9 เป็นของการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ อยู่ที่ 17,128 คนค่ะ กลุ่มคณะสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะจำนวนการยื่นสมัครนะคะ อยู่ที่ 16,291 คนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลุ่มคณะสาขาวิชาที่พี่แคทได้ยกมาเนาะว่าเป็นกลุ่มคณะยอดฮิตที่มีคนยื่นสมัครในรอบ 3 มากที่สุดในปี TCAS 66 นะคะ น้องๆคนไหนที่มีคณะอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ก็อย่าลืมไปเช็คดีๆนะ เพราะว่ามันก็อาจจะส่งผล1คะแนนเฟ้อฝืดเพราะว่าการแข่งขันมันเยอะเนาะมีคนอยากเข้าเยอะดังนั้น น้องๆก็อย่าลืมไปเช็คข้อมูลดูดีๆนะคะเผื่อแบบคู่แข่งเราเยอะเราก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือทันกับสิ่งเหล่านี้เนาะสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้พี่แคทมาเล่าเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์ถามเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และใครนะคะอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้อยากฟังคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ YouTube TCASter ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย